สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาเจอกันนะคะ กับอู่ร้านกำนันสุดของเราเนาะวันนี้แม่ค้าจะพามาชมค่ะ นี่เลยรถเข้ามาเพิ่มนะคะ คันนี้นะคะเป็นหัว FD ค่ะ ชุดแต่งมาจากญี่ปุ่นเนาะนี่เลยมีแกมเลดช่องลมหน้ากระจังกันชนเลดนะคะ ของเดิมจากญี่ปุ่นมาเลยนะคะ จัดให้แน่นๆเนาะสำหรับ FC นะคะที่สั่งจองรถไว้นะคะ นี่เลยจัดให้ตามคำขอนะคะ หรือจะชมคลิปก่อนได้เลยนะคะ ว่าแม่ค้าจัดมาให้สวยงามตามที่ต้องการไหมนะคะ นี่เลย สวยๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ขากระจกเนี่ยค่ะฝั่งคนขับเนาะก็จะอยู่ตรงประตูเลยนะคะ ส่วนคอนโซลภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ คันนี้เครื่องยนต์นะคะ JO7E แต่ว่าที่เด็ดนะคะก็คือเครื่องยนต์นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 240 แรงม้านะคะ อินเตอร์เหลี่ยมนั่นเองเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวใหม่เลยนะคะ รุ่นใหม่เลย ลูกค้านะคะคุ้มมากๆ ซื้อรถในราคา 7E แต่ได้เครื่องยนต์นะคะ แรงม้าเทียบเท่ากับ 8E นะคะ นี่เลยอินเตอร์เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมเนาะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ถึงได้เรียกว่าอินเตอร์เหลี่ยมหรือว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่นั่นเองนะคะ มาดูคัสซีกันก่อนเลยนี่ค่ะ สภาพของคัสซีนะคะ เป็นคัสซีหน้าเต็มยาวสุดยันปลายนะคะ คันนี้ก็มาลงสดๆร้อนๆเมื่อช่วงสายๆนะคะ แม่ค้าอาจจะมาไม่ทันเนาะตอนช่วงลงนะคะ ได้มาคันเดียวเนาะได้มาคันเดียวนะคะ พร้อมกับตัวอะไหล่ดัมของเรานะคะคันนี้เสร็จเป็นคันแรกนะคะ ก็ยกมาก่อนเนาะเดี๋ยวจะทยอยตามมานะคะ อีกหลายคันเนาะก็จะมีเมกา 7E นะคะเหมือนกันเนาะแล้วก็ Isuzu Robocop ตอนเดียวแล้วก็จะมี Nissan UD เข้ามาอีกนะคะ หลายรุ่นมากๆเลยสำหรับ FC นะคะที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยหรือจะมาสั่งจองไว้นะคะ ก็ได้เนาะ อย่างลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ตอนนี้เนาะที่มาสั่งจองไว้นะคะ ตั้งแต่ยังไม่เห็นรถเนาะตั้งแต่รถยังไม่มา ไม่ได้เห็นรถเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะคะทำไมลูกค้าหรือว่า FC ถึงกล้าสั่งจองเนาะเพราะว่านะคะเราคัดสรรนะคะรถนี่ค่ะให้ FC เนาะสวยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพหัวเครื่องยนต์ภายในเครื่องหรือว่าคัสซีนะคะ นี่เลยจัดให้นะคะไม่มีผิดหวังแน่นอนเนาะเดี๋ยวรอนะคะ FC มาชมเนาะมาเลือกนะคะ มาดูเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ถูกใจไหมนะคะ อันนี้เราไม่ได้บังคับนะคะว่าลูกค้าหรือว่า FC เนาะต้องเอาคันนี้เลยนะคะ เลือกได้เต็มที่นะคะ คันนี้มาอาจจะยังไม่ถูกใจเนาะรอดูล็อตต่อไปคันใหม่เข้ามาได้เลยนะคะ เงินมัดจำเราไม่ได้กินนะคะ ถ้าไม่ถูกใจFC รับเงินมัดจำคืนได้เลยเต็มจำนวนนะคะ นี่ค่ะ อู่ของเราเนาะขายแบบสบายใจนะคะ ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจกับลูกค้านะคะ ลูกค้าเลยนะคะ มั่นใจแล้วก็เชื่อใจนะคะ ถึงได้กล้ามัดจำรถนะคะ ไว้ตั้งแต่รถยังไม่มาเนาะเพราะว่าเราให้สิทธิ์เลือกได้เต็มที่นะคะ นี่เลยเรา จะพาชมเนาะความสวยแล้วก็ความสดของตัวรถนะคะ นี่ FC ชมได้เลยนะคะ คัสซีหน้าเต็มนะคะ ทั้งคันเลยสวยๆนะคะ สดยันปลายเนาะนี่ค่ะ ชุดเกียร์นี่ดูได้เลย เครื่องยนต์นะคะ สภาพของหัวเก๋งนี่ค่ะ โดยรวมๆเนาะไม่มีผุแล้วก็ไม่มีบุบนะคะ นี่ก็จะมีเล็กน้อยนะคะ ตรงช่วงที่น่าจะเปิดตู้นะคะ นี่บุบ นิดนึงนะคะ ตรงนี่ค่ะ หัวเก๋งตรงนี้นะคะ นิดนึงเนาะ นี่ค่ะ ภายใน ก็จะเป็นสีดำนะคะ คอนโซลสีดำ นี่ จัดให้สวยๆเลยนะคะ อะไรมาครบเลย ตัวท็อปเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนคุ้มค่านะคะ เกินราคาอีกด้วยซ้ำนะคะ นี่เลยจัดให้ FC เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะนี่ สวยๆเลยนะคะ ภายในเนาะ สภาพนะคะที่มาประมาณนี้เนาะนี่ค่ะที่ FC เห็นนะคะ นี่คราบเนาะเราก็จะรื้อออกมาล้างนะคะทำความสะอาดเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหุ้มให้ใหม่นะคะ เบาะแคปก็หุ้มให้ใหม่ขึ้นรูปใหม่เลย ตัวพื้นเนี่ยค่ะ รื้อออกมาซักทำความสะอาดนะคะ ให้สวยงามหมดจดแน่นอนไม่มีคราบหลงเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพื้นตัวนี้นะคะ เราก็จัดทำเป็น VIP ที่พักเท้าให้เลยด้านหน้านะคะ ยาวเต็มเลยเนาะ นี่ค่ะ เครื่องเล่น MP3 เราก็จะมีให้นะคะ ติดตั้งให้ไปพร้อมเลย ลูกค้าสามารถเลือกลายเบาะนะคะ สีของเบาะได้ตาม ต้องการเลยนะคะ คัดซีสวยๆหน้าเต็มเนาะนี่เหมาะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถล่องนะคะ หรือจะเป็นดั้มเกษตรเนาะ นี่สวยมากๆเนี่ยค่ะ อย่างคันนี้นะคะก็จะเป็น รถดั้มนะคะดั้ม กระบะยาวขนมะพร้าวนะคะ ตัวนี้ความยาวกระบะน่าจะประมาณ5 เมตรกว่าหรือ 6 เมตรเนาะถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งสเปคได้ตามต้องการเลย ได้ตามการใช้งานเลยนะคะเนาะอยากได้แบบไหนก็มาสั่งจองได้เลย ราคากันเองทุกคันนะคะ ชุดเพลาค่ะ ถังน้ำมันมาคู่กับรถนะคะ150 ลิตรเนี่ยค่ะ นี่ค่ะฝั่งนี้ เวลารถมาเนาะเราจะเห็นเป็นรอยนะคะมันก็เป็นปกติเนาะของรถ ญี่ปุ่นนะคะก็คือเวลาใส่ตู้นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นพวกของพวกอะไรทุกอย่างนะคะก็จะยัดใส่นะคะในหน้ารถเนาะใส่ตู้มานะคะแต่ว่าปกติแล้วเขาก็จะมีแผ่นนะคะแผ่นยางหรือเป็นแผ่นพลาสติกนะคะรองนะคะรองแต่ก็จะมีการขูดนิดนึงนะคะก็เป็นปกติเนาะแต่อันนี้เวลาที่เราส่งมอบรถให้กับลูกค้าเราก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็ลงแว็กให้นะคะขัดเงาให้จะสวยงามกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะ นี่เลยค่ะใต้หัวเก๋งเนาะนี่ดูสภาพได้เลยนะคะ จัดให้สวยๆค่ะ โฉมหน้าเครื่องยนต์นะคะนี่เลยอินเตอร์เหลี่ยมนะคะ เครื่องยนต์240แรงนี่ค่ะลูกค้า นี่อินเตอร์เหลี่ยมเนาะ ตัวใหม่เลยนะคะ ตัวนี้5สูบ นี่เลย240แรงม้าเทอร์โบ common rail เครื่องรุ่นใหม่ไปเลยนะคะ ลูกค้าก็ได้รถสวยคุ้มค่าคุ้มราคาไปเลยนะคะในราคารถ 7E เนาะแต่ได้เครื่องยนต์ก็คือแรงม้าเทียบเท่า 8E ไปเลยนะคะคุ้มค่ามากๆเลย จัดให้ตามคำขอนะคะ แหนบเนาะที่เราเห็นมานะคะอาจจะน้อยแต่ว่าปกติก่อนออกนะคะเราก็จะเสริมเนาะให้ไปนะคะทุกคันไม่ว่าจะเป็นชุดของเหลวทุกอย่างนะคะน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทะเบียนเล่มเนาะทุกอย่างก็คือราคาเบ็ดเสร็จ พร้อมใช้งานเลยนะคะตัวนี้ก็คือราคาไม่แรงนะคะเปิดไว้ 850,000 บาทถ้วนนะคะสำหรับ FC ท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะเผื่ออยากได้รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถสั่งจองได้เลยนะคะลูกค้าไม่เน้นแต่งสเปคอู่นะคะเราก็ยินดีนะคะลดราคาให้เลยแม่ค้าคุยง่ายนะคะ หรือท่านใดที่สนใจเนาะอยากมาชมมาดูตัวอย่างรถก่อนนะคะก็สามารถแวะมาได้เลยนะคะที่อู่ของเราเนาะอู่ร้านกำนันสุดนะคะอยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะเบอร์โทรค่ะ 086-3297855 นะคะอีกหนึ่งเบอร์ 098-162-8084 นะคะอู่ของเราเปิดบริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดค่ะแวะเข้ามาเยี่ยมชมรถสวยๆจากทางอู่ของเราได้เลยมีเยอะแยะมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะสนใจรุ่นไหนเนาะก็แวะเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันหรือ จะซื้อผ่านธกสนะคะ ก็ได้เนาะหรือจะตัดสดเลยก็ได้ค่ะนี่ค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งสเปคได้ตามต้องการเนาะอยากได้สเปคไหนนะคะ ยินดีจัดให้เนาะอู่ของเรานะคะ มาตรฐานนะคะนี่เลย บริการครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นย่นช่วงล้อต่อกระบะทำสีทุกอย่างนะคะ อยู่ที่อู่ของเราหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราถึงกล้าการันตีแล้วก็รับประกันงานให้เลยนะคะ คุณภาพทุกจุดนะคะ การตรวจงานของเราเองเนาะต้องผ่านมือของเราเองนะคะ ถึงจะปล่อยรถให้ลูกค้าไปได้นะคะ ส่วนการดูแลหลังการขายเนาะทางอู่ของเราก็รับประกันนะคะ เครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานก็คือ 3 เดือนนะคะ อันนี้การดูแลหลังการขายของเราก็ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทะเบียนเล่มเนาะ ลูกค้ารับรถไปไปโอนรถไม่ได้เราซื้อรถกลับคืน นี่ค่ะ อันนี้แม่ค้าแจ้งชัดเจนนะคะ เพราะว่าอู่ของเราคือดูแลลูกค้านะคะ ยันโอนลูกค้าสบายใจได้เลย แต่ว่าค่าโอนก็คือลูกค้าออกเองทุกคันนะคะ อันนี้แม่ค้าก็จะแจ้งชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันค่ะ นี่ค่ะโฉมหน้าเครื่องยนต์นะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะเครื่องยนต์สวยมากๆนะคะใหม่กิ๊กเลยนี่ค่ะ ดูได้เนาะ นี่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ นี่ค่ะเสียงเครื่องยนต์นะคะสำหรับ JO7E ท่อเหลี่ยมคันนี้นะคะ จัดให้สวยๆ งามๆ เด็ดๆ ไปเลย ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่ วันนี้ไม่มีท่อพักมาเลยนะคะ เราก็รีแมปกล่องให้นะคะ ก่อนส่งมอบเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อีกหลายๆคันนะคะ ที่จะตามเข้ามาเนาะฝาก FC นะคะ ทุกท่านติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะเอาใจคนรัก6ล้อดำนะคะ สวยๆเนาะ นึกถึง6ล้อดำสวยๆ ต้องนึกถึงอู่หลานกำนันสุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ